ครับผมนะมาเมืองยองนะมาเจอแล้วครับผมรถพุ่มพวงนะ
อืมเนาะ
รถได้ขายของตามชุมชนบ้าน
คืนนี้ก็ฮอเร็วเนาะ
ผมเคยไปที่เชียงตุงแต่นี้มาดูที่เมืองยองง่ายๆตรงนี้แต่ว่าขาย
ที่อ้อมทาง
โอ้ยโอ้ย
หลายอย่างอยู่ ขายหลายอย่างอยู่เดี๋ยว จะถ่ายทำให้ชมนะ มีอะไรมั่งถั่วงอก
เอานำโทร
ขนมเส้นก็มี
มีเลย
อันนั้นเอา
เนื้อก็มีผักสุ่ม
อ๋อ
เนื้อก็มีผักสุ่มปลาก็มี ให้ดูนะฮะนี่
อันนี้มาเอาหือตัวนี้
เอกลักษณ์ ซื้อกระหล่ำแถมตอกหิ้วของจริงๆนะผม กระหล่ำดอกก็มีพริกก็มี
แต่ขึ้นว่าเมื่อมีอามขึ้นก็เอาไหม
มีหลากหลายนะเดี๋ยวดูวิถีชุมชนชาวบ้านเขา ตอนนี้ชาวบ้านกำลังมาซื้อนะผม
ตรงนี้ ตรงนี้
เดี๋ยวจะถ่ายต่อ
แล้วก็
เดี๋ยวครับผมดูนะเขาซื้อขายกันเอา
บัดติ่งกุ้ยขอยขโมยละกัน
อันนี้เอากับขนมเส้นก็ได้เนาะถั่วงอกเนาะ
อ๋อ
นั่นก็
นุ่มก็มีลุ่มปอกอ่ะ
อืม
แคบหมูมีก็
ใจมืดหนึ่งก่อยมาเอาที่หัน
ไอ้เจมู
เออเออ
มันใจแคบหมูแคบหมูอ่ะแคบหมูมีก็
โอ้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 มี
มีว่ะนางมูอ่ะ
มีอยู่วะ
เออมีที่
แคบหมูมีนะฮะผมดูเขาซื้อของขายกัน เนื้อก็นี่กะ ซื้อเนื้อสดๆนะฮะง่ายๆ ไม่ต้องไปตลาดนะอันนี้ ลิกจิ๊กจอกซื้อในบ้านเลย ซื้อกันในบ้านเลยเนาะ
เอาใส่ทิ้ง
เยี่ยง่ายดิโอ้ ครับผมตรงนี้นะ รถพุ่มพวงที่เมืองยองนะผมวิถีชาวบ้านชาวดอยเมืองยองนะเข้ามาขายตามชุมชน
อัน นั่งเขา
ครบร้อยแล้วเนี่ย
เล็กๆน้อยๆก็ซื้อกันตามแบบหมู่บ้านนะผม
ร้อยเออเอาแถมช่องทุ่งยุดจะเหินหัน
เอาทุกวัน
เออยุดหันหันชามทุ่งกัน เออ
ครับผมดูนะฮะ
เอาใส่ถุงทุ่งพอ
บรรยากาศ โอ้เนื้อก็มีอันนี้ลูกจีนก็มีเหรอลูกจีนเนี่ยมันเปิงมัก อันนี้เนื้อ แล้วก็พริก
3,000
พริกเดือนะฮะพริกจิ๊กจอก
5,700
ครับผมนะวิถีชาวบ้านเขานะโบราณหายไปก่อนนะชาวบ้านก็มาซื้อกัน
5,700 เลย
ขายง่ายๆนะเพราะว่าไม่ต้องเดินไปตลาดมันไกลนะเขามาขายเล่ขายตามหมู่บ้านแล้วก็ ตอนเย็นก็เอาเลยกะลำเอาเลย
เออไม่ใช่เนาะ
โอเคกะลำ
อืมอืม
ฮ่า
<laughs>
สบาย อยู่ให้ชาวบ้านเขาซื้อกันนะผมซื้อขายกันนะวิถีชาวบ้านบ้านนอกบ้านนานะ ครับผมชาวบ้านเขาซื้อของก็กลับไปละนะวิถีชาวบ้านเขาขายรถพุ่มพวง บ้านง่ายๆเอาแล้วไปการที่ไหนเอานี่
นี่มันได้เหมือนไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไปไหนเนาะ โอ้หมอกเหมยลงเริ่มไพ่ค่ากะ
ข้ามไพ่มันข้ากันมันมี
ค่าก็มีอ่ะ อ๋อกูเจออันมีตั้งแต่นี่เต็มเลยเนาะ อ๋อครับผมวิถีชาวบ้านเขาได้เมืองยองมีวัวด้วย จะดูต่อหนาวนะอากาศหนาวหมอกเหมยลง ไปละรถขายของพุ่มพวงไปขายต้นโน้นนะเล่ขายตามชุมชนหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะผม